นั่นไง ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะกับผมน้าต้นเบ็ดซิ่งริมคลองครับ วันนี้ผมก็จะมา DIY นะ มาทำแกนพันตะกั่ววิ่งสำหรับตกชิงหลิวนะด้วยปากกาให้รับชมกันนะครับผมก็เผื่อเป็นแนวทางให้แก่น้านักตกปลามือใหม่สายประหยัดนะหรือว่าน้านักตกปลามือใหม่มือเก่าที่ไม่มีเวลาไปหาซื้ออุปกรณ์ตกปลานั่นเองครับผม ก็โอเคครับผมมาดูกันว่ามีวิธีการทำอย่างไรครับผมนะขั้นตอนแรกให้เราถอดไส้ปากกาออกมาแบบนี้นะครับผมนี่นะแล้วให้เรานำคัตเตอร์ตัดนะครับในส่วนที่ไม่มีหมึกนะครับผมโดยเราจะตัดอยู่ที่ความยาวที่1เซนถึง 1.5 เซนนะครับแบบนี้นะครับผมค่อยๆตัดไปครับผม นี่ค่อยๆหมุนไปนะฮะแล้วก็ หักครับผม นี่จะหักง่ายครับผม ขั้นตอนที่2ครับผม เราจะใช้ไฟแช็กลนส่วนปลายทั้งสองฝั่งนะครับผมนี่แบบนี้ครับผม ลนนะครับผมพอละลายก็เอาแปะที่ตัวไฟแช็กครับผม ปล่อยให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับผมแบบนี้ อีกฝั่งนึงก็ทำเหมือนกันนะฮะ ลนนะครับผม แล้วก็แปะที่ไฟแช็ก ปึ๊บนี่ครับผม เมื่อเราเอาไฟแช็กลนไส้ปากกาทั้งสองฝั่งแล้วก็จะได้มาลักษณะอย่างนี้นะครับผมนี่นะหัวก็จะเป็นบานทั้งสองฝั่งนะครับผม สาเหตุที่เราต้องใช้ไฟแช็กลนนะฮะเพราะว่าเวลาเราพันตะกั่วเนี่ย ตะกั่วมันจะได้ไม่หลุดออกนะผมเพราะว่ามันมีบาเป็นตัวล็อกไว้อยู่นะครับผมโอเคนะฮะ ทีนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนการพันตะกั่วครับผมนี่ผม ตะกั่วก็พันไปเลยครับผมพันให้เต็ม ไส้ปากกาเลยนะฮะ พันให้เต็มเลยครับผมแบบนี้ครับผม นี่พันเต็มไปเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ปึ๊บเนี่ย ความยาวของไส้ปากกานะหรือว่าแกนตะกั่ววิ่งเนี่ยก็แล้วแต่เรา จะชอบสั้นชอบยาวนะแต่ส่วนมากเขาจะใช้อยู่ที่1เซนถึง 1.5 เซนติเมตรนะครับผมประมาณนี้นะไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับผม เป็นการตกชิงหลิวแบบไม้ไต้ตะกั่วหนักก็จะยาวหน่อยนะหรือว่าไม้ไต้ตะกั่ววิ่งนะครับผมแบบนี้ครับผม แล้วก็ใช้กันมีแต่เล็บนะแล้วกรรไกรนะตัดส่วนที่เราไม่ใช้ออกไปนะครับผมแบบนี้ โอเคนะครับผม ทีนี้เราก็ ใช้เล็บจิกหน่อยนึงนะจิกเก็บส่วนปลายไม่ให้มันโผล่มานะ ส่วนปลายของ ตะกั่วที่เราพันไว้นะหรือว่าจะใช้ครีมกดลงก็ได้นะครับผมนี่ครับผม ก็เมื่อเราพันออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับผมแบบนี้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นรูนะ ถ้าใช้ไส้ปากกาทำนะมันจะค่อนข้างจะแข็งแรงนะผมเพราะว่าไส้ปากกามันแข็งนะผมถ้าเราใช้คัตเติ้ลบัตทำมันก็ทำได้ครับแต่ว่าตัวคัตเติ้ลบัตมันจะอ่อนมันจะบางนะเวลาเราพันตะกั่วมันค่อนข้างจะพันยากแล้วก็มันจะบิดเบี้ยวนะไม่สวยงามเท่ากับ ไส้ปากกานะครับผมนี่ครับผม ก็โอเคนะครับผม สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับนะสายตกทุกท่านนะที่หัด ตกชิงหลิวนะผม นี่ครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้ผมนัทต้นเบ็ดซิ่งมือคองต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ